ว่ายำมันอื่นก่อนเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้
อาหารแลงพี่น้อง ปิ้งหมูพี่น้องสมหมูตำบักถั่วสมเห็ดปวก
ปิ้งป่าปิ้งหมู
อยากคากอกกันเห็ดแต่กันนักร้องเว้ย หาคำเลยไปเสร็จกัน
เอาแบบ
ไปพี่น้องเขาต้องกัน นี่หอยถึงหอย
ตัวกับแซ่บเลย ชิมหมดแล้ว แซ่บจ้ะ ไม่อยากไม่เลยนะ
ไปกัน
เขาเขาใช้จ๋ามา เขาปรุงเสียจะได้เหมือน มันจ่อยแล้ว แม่มันหักเลยเนาะ สามแถวสามแรง
แซ่บนะ
มาป่า
เรียนกับบายจะตาสวยว่า ไผ่มันบนเว้นเนาะหรือที่ขาวหวยก็ตู้เย็นน่ะ
อยากเปลี่ยนเปลี่ยน กิน ยัง
สบายอ่ะ ยังกับว่าสมบัติ ใจก็ยังใจ
ไม่ใช่ต้มมันก่อนพี่น้อง
บ่เคยได้กินแซ่บๆก็ยัง
มาให้ต้องสาวขึ้น
กิน
มีแต่ได้บ้าน
อย่างนั้นก็พาเอา
มันตัวนี้มันจะบาย แบบกินแบบ แซ่บ
ไม่แต่ได้ไม่ได้งานกัน
กูอยากเอาไปปลูกนี่ ปลูกล็อกไปต้ม ล็อกแซ่บๆไหนมันพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันก็เรียกแซ่บเด้อ
เป็นมันมัน ฮะ ปวดจ๊อก มันเม็ดเยอะมาลง
ข้าวแลง
ออกไปตลอด
มาตอนจะพองบ่
ไว้มาใหม่ก็ไปจัดเดียว
ยังไม่เสียไปเลย
ป่วยไปทางไหนเนาะพัดลม
ก่อย
เก่งอันนี้พัดลมนี่คนนั่งอยู่ป่วยไปเขาแปม
ขอเย็นหมด
อย่างนี้แต่เสียงบึงบึงอุ้ยว่ะ มันคือบ่เห็นเย็น
เย็นเลยนะผู้อวยกับแจ พอไปย่างกายกับปัดย่างกายกับปัดมัน เริ่มในป้าอยู่บนสักยาเริ่มมาอื่น
จังโมงมัน
ที่แปดเนี่ย
เออได้อยู่
เอาป้าไปลงขีดเลยนะมันจะเดือกจ้ะ จะไม่ได้นั่งขาอายจ้ะ
ลงหนักมาแล้วไปน้ำทาง
แค่มันบ่ได้ที่มันกระสะ ที่กระสะที่กระไหว ไปบางเสือเขาบ่ซักมืออื่นจะมาซักเด้อเขาว่า มันเดือกแล้วพอ
ลื่นจังไปซักนะ
มืออื่นจังไปเขามันจะบ่ซักเสียเดียว เอานี้ได้ไหม
อย่างมันเกิดไปร้ายหมดมันดิ ว่าเป็นยังบอกว่า
จะได้เขาเป็นมืออื่นท่าน ขนาดแบบบ่ซักแล้วเขาเริ่มใหม่
ไปด้วย มีเบิกเลยจ้ะ
บ่เลี้ยวบ่หยกเลี้ยว ต้องได้ซักนะมันครบ
ครับผมจะเป็นว่าฮ่าฮ่าพวกเขาไม่อยู่
อย่าเจ็บไรเสืออะไร
ไปยามมื้อเช้าน่ะเห็นดีแนวนึง ถ้ามันหายมันก็หายกลางเว้น
เหมือนกวม
อันนี้กลางคืนมาหายแจ้งแจ้งอยู่ คือว่าจะมีนัดตอนแรงบ่ บ่น้อง
อืม
ด้วยโอกาสมีนัดตอนแรงมาพอได้เห็นกันหน่อยหนึ่งมีแห้งว่าติ
เหลือมเลยอ่ะ
ได้เด้อ
อ่า
มากระตุ้นสอนซองกูนำมึงอย่าแหลดแล้วกัน มึงจะคืด
เอาสมองส่วนใดว่าเกิดฮะ หืม
อย่าจีคืดอย่าจีคืด
เฮ้ยสมองเจ้ามันอยู่ส่วนใด
เราหยอกซื่อๆจีคืดได้นะหาเพิ่น
จะเห็นที่ระนาดอะไรได้หิวกระโปะกระปองยายอยู่ตามตลาดนะ เสียวยายถีบดูได้ค่ะ
งงเหรอ
อืม ไปต้นอะไรเลยนะ
อืม เว้นนั่งตากแดดเมี่ยงเมี่ยงพี่น้อง
อืมบอลลั่นเห็ดกระโปะกระปองคล้ายถึงเขาคือเห็ดแฟนนะ เขาอะไรแล้วออกบ่
เขาบอกให้อยู่ อะไรนี้แต่หามันหก
ใครจะมาเก็บมากวาดให้เรานะ
เขาหัวในเก็บนี้จะคล้องดินเขาเนี่ย
อืม
มัน เทศบาลบ่ต้องเสือกันนักเรียน เขาลงเฮ็ด
แล้วมันมีเอ่ยนอกบ่
นี่ แม่ก็เป็นเนี่ยนั่นแม่ก็ได้
อ้าวสรุปแล้วเป็นบ่าวเพื่อนบ่ซั่น
แม่ก็ แบบสิจักกลัวอีหงจักหน่อยเราบ่ได้ออกมานอกอีหงนี่ออกมาอยู่นอก
อืม
แม่ก็บ่ค่อยเท่าใดอะ
กรรมพันธุ์เขาจะเป็นนั่นบ่
อืม มาเอื้อยน้องเขาก็บ่ได้เป็นแต่เรากับลูกเราน่ะ สองคนในลูกเรา คนหนึ่งก็เป็นนั่นเลยรถต่ำตายทีหนึ่ง มาหายหาย
ให้น้ำลูกนะ
อืม
อีน้อย มึงเอา ไม่ได้หรอเอาเขาตู้เย็นไม่ได้ตามถั่วกินหมด ไม่ได้
หากบ่เห็นเราย่างนำตลาด
ย่างยามเช้า
ว่า
ยามเช้ามันสิย่างในตลาด
นี่น้ำเช้าอย่างจะเด้อ
ย่างเก็บน้ำตลาดนี่ เก็บทั้งนั้น
จ้าเก็บอิหยังอีหยังนี่นะ
ตามเพลงภาษา
ขยงขยะเก็บไปห่อไว้ลามๆอยู่
อืม
แล้วนั่งในแดดเนี่ยคือมีอิหยังกังให้ด้านนี่นั่งคือบ่ฮ้อนอยู่
นั่งอยู่นะอืม แดดเดือนสี่เดือนห้าบางวันหอนบางหนึ่งนี่ก็นั่งอยู่อันนั้นนั่ง
นั่งจ้า บ่ไข่บ่หนาวอีหยังเนาะ
อืม นอนก็นอนอยู่นำมันนั่นล่ะ
เทวดาคุ้มครองบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง
ผ้าห่ม ผ้าห่มผู้เพิ่นได้เข้าใจบุญใจกุศลเขาก็เอาไปให้มัน
อืม
ใหม่ๆใหม่
โอ้มือไปนั่งตัวไหนวะ
ใจ
ๆเป็นช่องมาดาม
เอาลูกมาป้อนข่าวลืมแล้วหั่น
มาใกล้บ่
เอามาพี่เอามาพี่
ป้าแล้วก่อนแล้วสิเนาะ
กินหมูบ่กินกับไม่ห่วย
แบบนี้
บ่ปิดกับ มากินมากิน
ผ้าห่มให้มีแต่ดีๆใหม่ๆแล้วมันอย่างนอนเกือบก็กิน
ผู้เขาจะอยากทำบุญเขาจะหาย
อืม เป็นของกินของอยากหัน มาว่าคนบ้านเขาเอง คนจมูถาเขาก็บ่จักแต่มันก็บ่จักเขาเบิดเห็นเป็นเนี่ยมันจักเขาเบิดนั่น
อืม
คนในบ้าน บ่ได้คนเนี้ยมันฮู้จักมันสิถามมาสั่ง มันก็ถามธรรมดาปกติหากแต่ว่า
อืม
มันเศร้าเว้ากับคนเนี่ยมันก็สิไปตามภาษามัน
อืม บางคนหาวันผัวเรามีเมียน้อยค่ะ
ตัวนี้ก็บ่จักคือกัน
กลับไปเห็นนะพี่น้อง มาจะพาจะมุ่นไปหาหมอ อันนี้เจอจังๆเลย ผัวมาตามมัน เราหากระถือผ้าประมาณเดือนท้องยังบ่เห็นมา3 เดือนมานำผัวในหานก๋วยเตี๋ยวน่ะผัวมาเล่นผู้สาวเนี่ย
อืม
มาว่าซั่นมานำผัวน่ะก็มึนทึนมึนทึน เราก็บ่ได้อายไปอีกเราก็เอื้อยนะคะไปเมื่อเราอ่ะขอถือผ้าคาท้องเจ้ายังมาเฮ็ดแบบนี้อันผัวน่ะก็มึนทึนเมื่อก่อนจ้ะนะ เมื่อก่อน
มากับผู้สาวอยู่เหรอ
ผู้สาวอยู่ในหานก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อเดี๋ยวนี้เมื่อน้องข่อยเดี๋ยวนี้เมื่อน้องข่อยแต่เมียน่ะงามงามบ่ได้ขี้ร้ายทั้งขาวทั้งงาม
อืม อืม
อืม อีผู้สาวน่ะก็งามคือกันอีก
อืม
บ่น้อยกันอีกเลย บ่แล้วเพิ่นให้หมู่เพิ่นออกมา ให้หมู่ออกมาว่าไปเมื่อว่าจ้ะ ขอไปในซะก่อนมาเว้ากันซะก่อน เมื่อเมียน่ะผัวลงเข้าไปในหาผู้สาวอีกน่ะ
อืม
แล้วหมู่น่ะออกมา
อืม
ชวนเมียน่ะเข้าไป
อืม
ให้เขาไปเว้ากันบ่ให้หายกันน่ะเด้
อืม
เราก็ใจเย็นใจเย็นโอ้ย จะมาเย็นได้เย็นดีแต่มานำผัวผัวมีไม่น้อยก็เย็น เย็น
เขามีสติ
หายจนเลือดน่ะขึ้นหนานะแล้วจะแดงเป็นเป่งเป่งแล้วหากมีสติอะเด้
อืม
บ่ฮู้ว่ามันเด้
อืม คนมีสติเห็นเนี่ยนะ
มาเว้ากันอยู่เฮือนผัวน่ะ คนก็แนมแล้วแนมบ่ทีบทหารเป็นสวยทหารที่ใจทหารยังเต็ม
อืม
เขาก็แนมนะเขาก็ฮู้นะเขาน่าจะฮู้
อืมเขารู้มาเฮิงอันนี้ก็เป็นคนแค่นั้น
อืม
เขาก็พอสิรู้กัน
มาไม่ลงมาแม่มาแม่ เฮ้ย
เอาลูกมากินข้าวนะ ย่างออกมาเลยเบิ่งกล้องให้เลยนะ
ตำบักถั่วนี่ก็แซ่บดี
ถ้าพ่อแล้วก็ว่างลูก
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไป